ทำไม หืม น่ารักอย่างเงี้ย หืม ปับ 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 อิ้ว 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 พอนักร้องเสียงดีเหลือเกิน มาร้องใหม่สิ หืม หนู เก่งจังเลย เหงาไหมอยู่ตัวเดียวเนี่ย น่ารักจัง เออ ว่าอะไรนะ พูดใหม่สิ เหงา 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 อ๋อ อย่างนี้นี่เองเหรอ มันเป็นอย่างนี้เองเหรอ หืม เรื่องมันอย่างนี้เองเหรอ เออ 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 เข้าใจละ เข้าใจละ มันเหงานะ อยู่ตัวคนเดียว เก่งเหลือเกิน ว่าไป ว่าไป หืม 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 กินข้าวยัง กินข้าวยัง หนูกินข้าวยัง กินข้าวยัง อ๋อ น่ารักจัง